เคยมากบ่ เบิ่งสองเก่าอย่าง
สวัสดีครับ
ที่เสือ
บ่าวเป้ลำดวน channel ครับ
นะ อยู่โรงเรียน
มื้อนี้มา
ไปอยู่เรียนอยู่โรงเรียนไหน
วัดไตรสามัคคี
ทางไหน
ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ
เขาก็จะประเมินอยู่ว่าเห็น เนี่ยอยู่ ท่านผอเป็นคนใจดีลูกหลานเนาะ
มาทำบุญครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับพอดีเป็นวันเกิดของหลานนำก็เลย
ตั้งแต่ อยู่บ้านหลังนี้ก็มีลูกหลานนะครับวัฒนา
หลานมาพันเที่ยวครับมื้อนี้
โคตรเนตก็ดีเนาะลูกเนาะ
วัดไตรสามัคคีครับพี่น้อง
หลายคนนะครับเข้าไปนะครับเป็นพี่น้องของเราบูดยาวขัดไหม
เป็นวัดที่สวยงาม
มาน้ำขุ่นนะลูกเนาะ
เป็นวัดที่ขึ้นชื่อของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับเป็นแหล่งมาท่องเที่ยวครับ
กระเต็นก็ดี นะครับ บ้านตาทองของเราท่านประสิทธิ์วงจันทร์นะลูกเนาะผู้หน่วยการนะครับมีแต่คนดีๆลูกน้อยนะครับ เอื้ออาทร
ยินดีต้อนรับ
ต่อกันอย่างดียิ่งขอบคุณท่านผู้บริหารและลูกเด้ออำเภอห้วยทับขันของเรา
เคยมาละครับเทื่อหนึ่งครับมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปหลาย
ถ้าพบมาเห็นพ่อ ถ้าท่านถามไปใจสมัคคีพ่อผู้ใด บอกเป็นเด้อลูกน้อยเด้อขอบคุณขอบคุณนะครับกับพี่น้องของเรา ที่เดินทางมาจากอำเภอห้วยทับขันจังหวัดศรีสะเกษ
พญา
เป็นคณะที่ 21เนาะลูกเนาะนะครับนายชนัน นะครับ ธิดาของเรา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
มณีนะครับจากห้วยทับขันของเราศรีสะเกษเธอบริจาค150
โห ไปไหนอ่ะ
บาทนะลูกเนาะขอบคุณขอบคุณนะครับกับน้ำจิตน้ำใจ สาธุชนคนใจบุญของเราที่เดินทางมานะครับจากอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณขอบคุณนะลูกนะนะครับมีโอกาสมาสนามก็เดินทางกันมานะครับโบราณจะบอกว่านะครับ Health is นะครับ Health is wealth เนาะนะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะลูกนะนะครับภาษาอังกฤษเขาบอก Health is wealth ของเราขอบคุณขอบคุณนะครับ Time is money นะลูกเนาะนะครับก็เรียกเวลาเป็นเงินเป็นทองนะลูกนะขอบคุณขอบคุณน้ำใจสาธุชนคนใจบุญของเราจากใกล้ไกลที่ไหนก็ตามลูกขอบคุณนะครับปฏิจ้าคนสวยจ๋า
พระยานาค
ครับไม่ได้ใส่ลูกว่าโต นะ อำเภอสำโรง คนเนี่ยลูก แล้วมากับใส่ลูกน้อง แต่ว่าคนเดียวบอกมีคนถูกกันก็บอก ให้ ในความมาคนเดียว ให้พ่อแม่จะใส่ลูกน้อย นะครับว่า พ่อกับแม่เอ้ยก็ได้ลูกสาวโก้เห็นไม่เฮ็ดบุญให้เลยได้นี่ นะครับน้องโอ้ยลูกน้อยเป็นคนฉลาดแม่เอาบุญเอากุศลไว้ตลอดเด้อ
ยางมาตีคลองครับ มาหอดต้องตีคลองครับ
นี่มาบริจาคได้เลยนี่โอ้ขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเราอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะลูกเนาะเดินทางกันนะครับ ใส่เราแม่แล้วโยใส่ เลี้ยงจะไหนก็ได้ลูกสาวโก้ใช่ไหมนะครับขอบคุณขอบคุณนะแม่นะครับน้ำจิตน้ำใจหลานน้อยของเราเดินทางกันมานะครับ ถามก็ปราศัยน้ำใจก็ดีนะแม่เนาะนะครับว่าวกับมวนแม่ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่านะครับ น้ำใจดีมีเมตตานะครับขอบคุณขอบคุณแสดงว่าบิดามารดาสอนหลานน้อยได้ดีนะ
ของไงครับ โอ้ได้ดิตี้ถึง
แม่ครูคนแรกของบุตรคือบิดามารดานะแม่นะอรหันต์คนแรกของบุตรคือบิดามารดาด้วยแม่เด้อนะครับพ่อแม่ผู้ใดได้แม่จำเนาะนะครับเวลาไปโทษคู่คนถึงเจ้าของได้แม่
ของใหญ่
ครูสอนอย่างไรก็จะถามว่าครูคนแรกของเธอใครล่ะบิดามารดานะแม่ครูคนที่สองอยู่โรงเรียนของเรา
นักท่องเที่ยวก็ ทยอยมาแล้วครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ
เด้อแม่เด้อ นะครับอรหันต์ของเราก็อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ได้ลูกหลานเนาะดูแล take care ท่านให้ดีเพราะเราได้เกิดมาเพราะท่านแบบ
มาถึงแล้วก็
นะลูกนะขอบคุณขอบคุณ
นาค
เทวดานี่ไม่ได้ใช้นี่
เมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ก็อยู่บ้านเรา พักไหมบ้านหนึ่งกับพักไหมมาอยู่
มาฮอดตีของแล้วครับ
ตัวย้อนพักไหมบอกตัวอยู่บ้านไหนหลวงเนาะ จากว่าจะผ่านโอเคแล้วล่ะเนาะมาจากก้นต่อลูกหลาน มาจากก้น บางคนเชียงสารเนาะ มันโตว่าสวยเขมร
น้ำพุครับมาเที่ยวนี้
มาด้วยกัน
เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ
ขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเราสาธุชนจากใกล้ไปนะลูกเนาะนะครับที่เดินทางกันมานะครับขอบคุณนั่นคือน้ำใจสาธุชนคนใจบุญของเราที่เดินทางกันมานะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ
วันนี้อากาศร้อนครับวันนี้ฝนบ่ตก
ขณะนี้ไม่ไถอยู่หน้าโต๊ะ
ทางเข้าชม
นะ
เกาะเมืองบาดาล
น้อง มันแมนมาเลยแน่นาคุณเบิ่งโอ้คืออยู่
ทางเข้าทางนี้ครับ
น้องต่อ
อันนี้ก็ยังเนี่ย
คนเดินไหน
แลนด์มาร์ค
กำแพงเพชร มาอยู่มุมไหนโตน้องต่อเนี่ยที่แยก
จังหวัด ศรีสะ เกษ นี่ครับรอบๆครับบรรยากาศรอบๆครับ
ข้างโรงเรียนโอ้ที่ของที่หัวลูกนะครับอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านตาเดินของเรานะลูกเนาะขอบคุณขอบคุณก็ยังไม่ได้ใช้โต๊ะ
เดี๋ยวพาเข้าไปครับ
รำคายร้อยโอเค นะครับขอบคุณขอบคุณน้ำใจพี่น้องของเราอย่างคุณนัท
เป็นตีข้องดีล่ะ
ของเราที่เอกค่า
ตีข้อง
จากคนสำคัญ100 บาทนะครับ สภานันของเรา นะครับมงคลจากศรีสว่าง
ลงไปข้างล่าง
200 ลูกเนาะ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมาเด้อ
น้อยวะหนูแมนก้น
อะไรเหมือนบ่โอ้
โอ้ นะครับโอเค ลูกหลานเนาะคนใส่กระตามว่าโยหันพี่น้องเขาเหมือนลูก
น้ำพุน้ำพุครับพี่น้องน้ำพุ
เนาะ บ้านก็เดินเขามาสอบป.4 วัดประเดิดเลยลูกนะครับก่อนจะจบป.4 ได้มาสอบบ้านประเดิดของเรานะลูกนะสมัยนั้นเนาะเดินทางมาจากบ้านม่วงเปิดลูกหลานมาสอบป.4 โอ้ยมันจะจบป.4 เป็นของเด็กลูกเลย ขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเรา สอบจบป
ทำบุญ
.4
โยนเหรียญพระอุปคุต
เนาะ ไปบวชอยู่บวชเป็นรับเป็นครูเอกบริหารจะอยู่ที่ลูกหลานขอบคุณขอบคุณนะครับกับน้ำใจพี่น้องของเราที่เดินทางกันมาครับ จากนั้นคุณพ่อวินัยสำโรง จากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี100 บาทนะครับคุณบุญนงคำแก้วของเราจากบ้าน
อุ้ยสา
ทองเนาะ
ธุใหญ่
อำเภอโนนไทยโลก
ไปเขาได้หัน
100 บาทเนาะ ขอบคุณขอบคุณครับคุณที่บอกสาธุชนเดินของเราที่ได้มากันมาจากอำเภอสังขะขอบคุณขอบคุณ
ไปเขาเด้อ
แม่ เอาเนี่ยไป ลูกหลานเนี่ยลูกหลาน อะไรลูกหลาน
น้ำเลิกอยู่
จะลบหาเราโอเคเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องของเรานึกว่าจากบ้านยังกลูกหลานบ้านหัวเสือเนาะมาสร้างพระ สร้างพญานาคเนี่ยพี่น้องหัวเสือได้ลูกทุกขันของเรานะลูกเนาะขอบคุณขอบคุณครับเจ้าหลานน้อยคนเก่งของพ่อเดินทางครับไม่ใช่เก่งเองพ่อเลย
มาข้างบนนะครับ
โอเคที่หลานน้อยของเราเธอกำลังเขียนอยู่ นะครับ
คนถ่ายรูปครับลบกัน
หน่อยเลย นะครับ
นะครับ
โอ้ได้เทวดามาอยู่นะ
ช่วงเย็นๆครับคนยังที่หลายครับช่วงนี้ยังประมาณ
เขาดีแล้ว ยังมี
แดดช่วงนี้แดดร้อนอยู่ครับคนบ่ทันมาหลายครับ
เขาได้ลูกอยู่ เกือบหน่อย
ช่วงเย็นๆคนยังที่มาหลายครับ
หัวใจเทวดามาอยู่
พอยามแลงเปิดไฟงามครับ
เนี่ยมือกับงามจด นะครับผมกับงามมือกับงามเทวดามาเกิดว่า
แม่เห็นหัว มาอยู่หวนพอจอมานี่แม่มาไทยแม่น้ำกันนี่ ไป
บ่ได้
สอง หนึ่งสอง
บ้านไหน นะครับ อยู่
ออกมาทางนี้
ป.1ชื่ออะไรครับ พอใจ มากับใคร
เบิ่งก็ได้ครับพี่น้องผมก็บ่ใครบรรยายบ่ได้ดอก ก็สิได้ซ้ำให้พี่น้องได้มา
ไหนคุณพ่อ คุณแม่มาไหม แม่อยู่ไหน
เหมือนได้มาจริงๆนะครับ
แม่เยี่ยมอยู่บนบอกโอ้ยขอบคุณขอบคุณเทวดา thank you นะครับขอบคุณนะลูกเนาะ
สุดอยู่นี่นะครับ ทางนี้เพิ่นกำลังสร้างใหม่ครับ
โอ้ ท่านผู้ใต้กล่าวว่าเลยแม่นะครับมีลูกบ้าน อะไรยังตอบ ครับดีเลยผู้เดียวเกือบก็ได้คนโต เกือบเสร็จแล้วเนาะหลานเนาะครับขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวลูกนะคุณที่ไม่หามาอยู่ด้วยนะ ขอบคุณขอบคุณการของเราที่ได้เห็น
รอ
ที่ได้ยินทีจาก
ถึงฮ้อนกะ อิ่มอกอิ่มใจครับได้มาวัดครับ
ครับจะเป็นโอทอง
มาฮอดวัดก็คือว่า
บริจาค
มาฮอดบุญครับ
ขอบคุณขอบคุณเป็นคณะที่12ของเราที่เดินทาง
นี่ครับ ลงทางนี้ครับ
จากศรีสะเกษไปลูกเด้อ ขอบคุณน้ำใจจากทุกคนคนใจบุญของเราที่เดินทางมาจากอำเภอ
เหงื่อไหลครับพี่น้องมานี่ฮ้อนคัก
ที่ของเราแล้วเนาะ ที่มีค่าปกครองของปฏิบัติดีกว่าขอ
พระยานาคยิ้ม หนึ่งเดียวในโลก
ใจบุญของเรา
ไปเบิ่งพญานาค
นะครับ
ยิ้มหนึ่งเดียวในโลกครับพี่น้อง พญานาคยิ้มหนึ่งเดียวในโลกชี้มาทางนี้
ขอบคุณขอบคุณนางสาววิไลนะครับวิไลน่าจะเป็นวิจารณ์นะลูกเนาะ
ทางนี้
วิไลวิจารณ์
พญานาคยิ้มหนึ่งเดียวในโลกครับ
และครอบครัวจากพนมไพร101 บาทจะไหมลูกนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับกับจำนวนปัจจัยและชื่อของเธอเขียนเอาไว้ให้ได้อ่านนะลูกเนาะ ขอบคุณสาธุชนคนใจบุญของเราที่เดินทาง
โอ้ยิ้มจริงๆด้วย หนึ่งเดียวในโลกจริงๆด้วย
นะครับ จากใกล้ไกลที่ใดก็ตาม
พญานาคยิ้มหนึ่งเดียวในโลกจ
นะครับมีโอกาสวาสนาก็เดินิทางกันมาทำบุญต่อก่อบุญเสริมเพิ่มบุญเอาไว้น้ำใจอันประเสริฐขอบคุณขอบคุณนะครับ
ร งๆ
พ่อหนูเห็นปลาทอง
นางสาว พัชราพรแสนเสนของเรา ครับจากอำเภอโนนนารายจังหวัด สุรินทร์เนาะลูกเนาะ100 บาทนางบุญทันคำขาวของเรา จากบ้าน อาหน่วยทศบ้านอาวอยตำบลสโหน
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อำเภอกุขัน
มายามแลงแห่งแต่งามครับมันเปิดไฟครับ
ลูกเนาะ100 บาทกับนายทักษิณไกรกาของเรา
ช่วงนี้มีโอกาสว่างกันเลย
จากบ้าน เป็น
มาเที่ยวครับ
ครับขอบคุณ
ไปเบิ่งพญานาคยิ้มยัง หนึ่งเดียวในโลก
นางสาว
พญานาคยิ้ม พญานาคยิ้มหนึ่งเดียวในโลก
สุข
บาย นี่โยนเหรียญ โยนเหรียญ ลองโยน ลองโยน โยนเลย ถ้าโยนเข้าคนมีบุญ ถ้าใครโยนเข้านี่มีบุญ
ขอบคุณ ขอบคุณนะ ที่ได้มาน้อยจ๋าเนาะ ครับ เขาร่วมกันบริจาคเอาไว้เป็นลูกเรา ทางกระโปรง
เอาวะ โดนวะ สาธุ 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 พระอุปคุต มั่งมีศรีสุข
โยนยังไงอ่ะ
โยนฝั่งนี้ครับ ไปโยน ไปยืนฝั่งนู้นครับ แล้วก็โยนเข้าบาตร
ไปนู้น ไปนู้น พาน้องไปนู้น นี่โยนเข้านี่ เข้าบาตร โยนให้ตรง โยนเข้าบาตร
ฮ้อนครับ เขาฮ่ม <laughs> อุ้ย น้ำใสอีหลีครับพี่น้อง ตาเล่น <laughs> เขาฮ่มกันครับ เขาฮ่มกัน เอ้ย ร้อน เออ เขาฮ่มแล้วครับ การอีกทีหนึ่งครับ เพิ่นโยนเหรียญ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ใส่ตรงนี้เนาะแม่เนาะ
คลิปนี้สวัสดีครับ
แม่ไปกราบ